ต้องการที่จะใช้ ประโยชน์ที่ผ่านมา
ประโยชน์ที่ผ่านมา เราควรใช้ verb ช่องสองนานๆเธอรู้ไหมอย่างเช่นประโยคนี้
เราควรใช้ verb ช่องสองนานๆเธอรู้ไหม อย่างนี้
I do homework last night
I do homework ฉันทำการบ้านแล้ว
ฉันทำการบ้านเสร็จแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะ
เมื่อคืน แล้วจะจนจำเอาไว้
และจงจำไว้ ช่องสอง
ช่องสอง
ดู
เราจะใช
เราจะใช้ this นะเธอนะเธอเธอรู้ไหม
้ เธอนะเธอรู้ ไหม You see love him
เธอเคยรักเขานั่นไง
เธอบอก เขา จงจำไว้
จงจำไว้
ก็แปลว่าเคย
ว่าเคยนะ
You do love you.
ถ้าเธอจะบอกว่า
ไม่หรือ
ปฏิเสธ
verb ของตัวนี้นั่นก็คือ this no
ลา
หลังของเธอ
เพลง
เป็นแพ้ทันที และจำไว้ให้ดีแล้วเธอจะเข้าใจ
And this not do homework ฉันไม่ได้ทำการบ้านนะเออ This is beside him เธอไม่ได้เข้ามาเมื่อวานนะ จงจำไว้ประโยคง่ายๆแค่นี้ เธอไม่ต้องเครียดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นขอแค่ฟังเพลงนี้แล้วจะเอาไว้ก็บอกคำนี้ว่า easy easy.